One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะทักทายแฟนคลับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะเพิ่งจบไปค่ะโตโต้เองก็ดูตั้งแต่9โมงเช้านะคะก็ตรงกับเวลาทางเมืองไทยเราบ่าย2โมงตอนนี้กว่าจะเลิกทางบ้านเราก็4โมงเย็น4โมงกว่าไปแล้วทางนี้ก็11โมงกว่าเล่นกันไป2ชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะคะสาวไทยของเราแพ้เบลเยียมไปแบบสูสีจริงๆเซตที่4เมื่อกี้นะคะแต้มนำตั้ง 5-0 ไปแล้วแต้มนำเขาตั้ง4แต้ม5แต้ม แต่ต้นเซตนะคะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ท้ายๆเซตเขาก็ตีตื้นขึ้นมาสำหรับเบลเยียมก็สาวเฮอร์บอตส์นะคะเฮอร์บอตจะถ้าเราปิดคนนี้ได้เราก็จะโอเคกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ทางเราก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะวันนี้น้องไง ยูฟ่าดลพรสินโปก็ได้ลงได้เล่นได้ฟาดเต็มที่หลากหลายแต้มอย่างเมื่อวานนี้ก็น้องบีมพิมพิชยาโกกลำก็เป็นดาวก็ว่าได้นะคะในทีมชาติไทยของเราเมื่อวานเป็นคนที่ทำคะแนนสูงสุดแต่วันนี้ก็ถือว่าคะแนนกระจัดกระจายทั้งทัดดาวนึกแจ้งด้วยหลากหลายคนก็ทำได้หลายคะแนนวันนี้ก็น้องๆก็ได้ลงไปสัมผัสเกมใหญ่ๆจริงๆนะคะได้ฝึกประสบการณ์กันไปแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาค่ะใครก็อยากจะชนะกันทุกคนเราคนเชียร์เราคนไทยเราก็ส่งใจไปเอาใจช่วยเห็นเขาเล่นเขาอะไรกันก็เต็มที่แล้วนะคะจะแพ้จะชนะโตโต้ไม่ได้เสียดายนะคะเพราะว่าทุกคนเล่นเต็มที่แล้วอย่างเมื่อวานแพ้โปแลนด์ก็คะแนนเฉียดฉิวเลยทีเดียวนะคะจนได้ดิวกันก็มีเพราะว่าระดับโลกของโปแลนด์ก็ ระดับที่6ของเราก็13แต่วันนี้เล่นกับเบลเยียมลำดับโลกสูสีกันนะคะเบลเยียม14เรา13นะคะแต่ไม่รู้จะโดนหักคะแนนกันยังไงเท่าไหร่เพราะว่าเราแพ้เบลเยียมวันนี้ค่ะ แพ้ไป3-1เซตนะคะ2เซตแรกเบลเยียมเอาไปก่อนเซตที่3เราก็หายใจรดต้นคอก็ยังได้ดิวได้อะไรยังชนะได้มาเล่นเซตที่4ที่แรกโตโต้ก็คิดว่าเซตที่4เราจะชนะ มีเซตที่5แน่นอนแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะเกือบหลับก็กลับมาได้นิดนึง ขอรายงานก่อนนะคะ ไทยเบลเยียมวันนี้ค่ะวันที่5นะคะเป็นแมตช์ที่2ของอาทิตย์นี้นะคะแข่งที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะคะ สาวไทยของเราแพ้ไป22-25 เซตแรกนะคะเซตที่2แพ้ไป23-25มันก็แต้มสูสีทุกเซต เซตที่3ชนะไป26-24เซตที่4ก็แพ้ไป22-25แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬากันทุกคนทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่านนะคะโค้ชออสท่านก็เต็มที่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนค่อยแก้ค่อยแก้ไปแต่ละเกมแต่ละ แมตช์จริงๆสลับปรับเปลี่ยนกันลงทีมนู้นทีมนี้ วันนี้ชุดนี้หน้า3 work ชุดวันนั้นชุดนั้นมันก็จะเป็นวันของทุกคนบางวันบีมพิมพิชยาเล่นฟอร์มเต็มที่ดีเต็มที่บางวันบุ๋มบิ๋มบางวันยูฟ่าเขาจะหมุนไปตาม วันนั้นๆเราคิดว่านะคะเทคนิคเทคติกของแต่ละทีมก็มากันเต็มที่ทุกคนก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมาเบลเยียมได้กลับมา แข่ง VNL อีกรอบรอบนี้เขาก็คงเตรียมทีมมาดีอย่างสาวเฮอร์บอร์ดนี่ก็ไปค้าพละกำลังค้าฝ่ามืออยู่ที่อิตาลีตลอดนะคะ ประสบการณ์นะคะอย่างน้องโมเมวันนี้ก็ทำได้หลายแต้มเหมือนกันมาปีนี้สาวโมเมก็ถือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับน้องธนชชาสุขสดนะคะถือว่าเป็นพละกำลัง แทนกันได้นะคะ บุ๋มบิ๋มก็ได้ลงไปอยู่แต่ช่วงนี้บุ๋มบิ๋มร่างกายก็ถือว่ายังไม่ฟิตเต็มที่แต่ก็สามารถลงไปคู่ต่อสู้ได้บ้างเป็นบางครั้งโตโต้ก็สังเกตเหมือนกันนะคะบุ๋มบิ๋มก็ยังไม่ได้ขึ้นฟาดแรงเต็มที่สักลูกนะคะก็เป็นอย่างที่น่าเสียดายไปอย่างน้อยก็ได้เซตนะคะ3-1 เซตพรุ่งนี้เชียร์กันอีกค่ะพรุ่งนี้ทีมสาวไทยก็เจอทีมยักษ์ใหญ่เหมือนกันเจอกับทีมชาติตุรกีแต่วันนี้ รอบนี้สนามนี้ตุรกีเขาไม่ได้ส่งเฮอราคุตกับวากัสมานะคะแต่เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าทีมระดับโลกขนาดนี้เขามีตัวเป็นตัวตายตัวแทนกันทุกทีมถึงจะคนหนึ่งไม่มาเขาก็เด็กมงเด็กใหม่เขาก็ใส่กันได้ไม่ยั้งเหมือนกันก็ถือว่าเชียร์สนุกนะคะทางบ้านเราเมืองไทยก็พ่อแม่พี่น้องก็อยากดูโตโต้ก็เข้าไปดูตามเพจต่างๆนะคะส่วนมากก็เป็นเว็บการพนันต่างๆเขาก็ถ่ายทอดให้ดูอยู่ เราจะเล่นไม่เล่นมันก็เรื่องของเรานะครับโตโต้ก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองบ้างอะไรบ้างไม่ได้ค่ะ ลิขสิทธิ์ของวอลเลย์บอลเวิลด์นี่แรงมากเขาใช้ AI จับด้วยนะคะถึงจะแชร์ไปก็ดูได้ไม่เต็มที่แป๊บเดียวก็โดนปิดไลฟ์ปิดอะไรไปโตโต้ก็อยากให้คนทางบ้านเราได้ดูเพื่อนฝูงครอบครัวต่างเพื่อนต่างๆทางเมืองไทยเราที่คนไม่ได้เสียเงินนะคะเขาก็อยากจะดูเราก็แชร์ไปมันก็ ไม่ได้เท่าไหร่รัฐบาลก็ไม่ได้มีฟรีทีวีถ่ายทอดให้ประเทศไทยเราดูเลยนะคะ อ้าวเศรษฐกิจแบบนี้ว่ากันไปค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยง ถ้าจะถ่ายทอดสดจริงๆทีวีปกติก็ค่าลิขสิทธิ์คงแพงมากหลายร้อยล้านเขาก็เลยไม่กล้าเสี่ยงกล้านี่เพราะว่าทุกวันนี้ยุคมือถือ iPad iPhone อะไรทุกอย่างมันมาแรงสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ TikTok อะไรแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็สามารถถ่ายทอดสดได้ คนที่ชอบคนที่บ้าบอลจริงๆเหมือนโตโต้ก็จะหาทางดูจนได้นะคะโตโต้ก็จ่ายเงินไปแล้วสรุปแล้วก็โหลดแอป BVTV ละค่ะโหลดมาโตโต้ก็เลยจ่ายรายปีไป59เกือบ60ยูโรก็ว่าได้นะครับปีหนึ่งก็ 2,400 บาทโตโต้ก็เลยจ่าย1ปีเฉพาะปีนี้ก่อนแล้วกันค่ะได้ดูทั้ง วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วก็ดู VNL Nation League ตอนนี้ด้วยนี่แหละค่ะ เอาว่ากันไปคู่ต่อไปวันนี้โตโต้ไม่รู้จะได้ติดตามหรือเปล่านะคะเมื่อคืนนี้ติดตามหลากหลายคู่คู่ที่มันอีกคู่หนึ่งก็ อเมริกาเจอกับทีมชาติอิตาลีนะคะ อิตาลีก็ ชนะไป 3-0 เซตนะคะก็ถือว่าอิตาลีก็สาวอิโกนูก็คงเส้นคงวาความแรงความหนักความเร็วของแม่นางก็ฟาดกระหน่ำเต็มที่เพราะว่าอิโกนูก็มาสนามแรกนะคะอาทิตย์แรกเขาก็ส่งชื่ออิโกนูมานะคะ ช่วงรอบ4 ทุ่มทางนี้ก็4 ทุ่มบ้านเรามันก็ตรงกับทางนี้ราวๆ5 โมงนะคะทางยุโรปก็ถ้าเป็นเวลานี้โตโต้ก็ได้ดูปกติอยู่ค่ะทำงานทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วนะคะญี่ปุ่นก็ฟาดชนะเนเธอร์แลนด์ไป 3-0 เซตญี่ปุ่นทีมนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับน้องใหม่ก็หลายคนเหมือนกันคำว่าญี่ปุ่นก็ความเหนียวความเร็วคงเส้นคงวาอย่างทีมฮอลแลนด์ทีมนี้ก็เหลือคนเก่าแค่คน2คนนะครับโตโต้มองดูแล้วว่าก็ส่งทีม น้องๆรุ่นใหม่มาฝึกเหมือนกันนะคะ ก็โดมินิกันก็มาไล่ดูช่วงเช้านะคะกินข้าวเช้าไปก็ไล่ดูพวกไอ้ไฮไลท์สำคัญตรงนั้นตรงนี้โดมินิกันก็ ทำเซอร์ไพรส์มากนะคะสาวมาตินี่ต่างๆหลายคนชื่อมาตินี่นะคะในทีมชาติสาวโดมินิกันก็ชนะเซอร์เบียไปได้ 3-2 เซตก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน โดมินิกันก็มาแรงบราซิลชนะสาวเช็กดูฟอร์มเช็กเล่นวันนี้ก็ ถือว่าเขาเล่นดีอยู่นะครับปีนี้มีทีมใหม่เข้ามามีเช็กกับเบลเยียมนี่แหละครับกลับเข้ามานะคะ ก็บราซิลชนะเช็กไป 3-0 เซตก็แข่งที่ทางสนามบราซิลนะคะสำหรับพวกอเมริกาตอนใต้นะคะ แล้วก็ อเมริกาก็แพ้อิตาลีไปที่สนามของแคนาดานะคะ แคนาดาก็ชนะบัลแกเรียไป หายใจรดต้นคอเหมือนกันชนะไป 3-2 เซตเยอรมนีก็ ชนะเกาหลีไป 3-0 เซตนะคะเกาหลีก็ยังไม่ได้เซตวันนี้ก็ถือว่าทีมไทยได้เซตจากเบลเยียมอยู่ก็ ดีใจกันนะคะทุกคนทุกฝ่ายทุกนี่ก็อยากจะชนะกันทุกคนอย่างเมื่อวานจีนก็ชนะเบลเยียมไป 3-0 เซตจีนก็ถือว่าเล่นดีนะคะลำดับโลกของเขาก็สูงกว่าเรา ตุรกีก็เมื่อวานก็ชนะฝรั่งเศสไป 3-1 เซตนะคะไม่มีวากัสไม่มีไอ เคลคุดมาทีมสาวไทยของเราก็มีลุ้นพรุ่งนี้อีกนะคะแข่ง3วันแล้วก็จะพักวันหนึ่งวันเสาร์ เราก็จะแข่ง วันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะคะยังไงก็จะรายงานให้ทุกคนได้ชมได้นี่กันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับช่วงนี้โตโต้ก็อาจจะบ้าวอลเลย์บอลนิดหนึ่งนะครับความชอบของตัวเองกระเทยนะคะหรือว่าโฮโมหรือว่ากระเทยหรือว่าเกย์ก็ต้องชอบพวกนี้แหละครับไม่วอลเลย์บอลก็ประกวดนางงามล่ะค่ะดูซิทางเมืองไทยเรากรีดกันสนั่นบ้านแตกตอน โอปอมงลงนะคะ แต่ละคน เราก็น้ำตาไหลไปโตโต้เปิดตอนที่เขาประกาศชื่อน้องโอปอนะคะที่ไอ้ จูเลียมอรี่เจ้าของไอ้มิสเวิลด์เขาประกาศว่าคนที่ได้รางวัลเป็นภาษาอังกฤษเป็นประเทศไทยโตโต้ฟังเกือบ10รอบน้ำตาไหลเกือบ10ครั้งทีเดียวนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็จะมีการรายงานผลวอลเลย์บอล VNL 2025 สลับปรับเปลี่ยนกับการนั่งคุยชีวิตเมียฝรั่งต่างๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ